สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตามรับชมและก็รับฟังทางช่องล็อกกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับตอนเช้าๆเหมือนเดิมคือเก่าค่ะวันนี้วันอาทิตย์ วันนี้ หยุดหมดมื้อค่ะ <laughs> เฒ่าแก่หยุดให้ปีใหม่หลังปีใหม่หยุดหนึ่งวันเนาะค่ะเต็มที่กับวันอาทิตย์ มื้อนี้ล็อกกิ๊กสิมีตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของ ซองสุวรรณเนาะค่ะแล้วก็ของมาดามคำนวณในคลิปนี้คลิปเดียวกันเนาะค่ะ ลาวพัฒนาไปต่อของเพิ่นเพิ่นให้แนวทางตัวเลขมาแล้วเนาะค่ะว่า จะหมานจะเฮงจะปังต่องวดบ่สำหรับซองสุวรรณแล้วก็ของมาดามคำนวณเนาะขอให้ เอฟ ซี แฟนคลับที่ติดตามอยู่ตอนนี้มันมานิ่งเฮงปังๆเนาะ สวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้ เอฟ ซี ปังๆมันๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอด ปีตลอดไปเนาะ แล้วก็เลขทุกตัวเนาะเอามาเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังเหมือนเดิมคือเก่านะคะเนาะ ถ้าเลขบ่เข้าบ่ปังล็อกกิ๊กก็กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆเนาะ เลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุด กราบขอบคุญขอบคุณตัวเลขแนวทางนะคะของซองสุวรรณแล้วก็มาดามคำนวณที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องแล้วก็กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนคลับไม่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่ที่เข้ามา กดไลค์กดแชร์กดติดตามทักทายกันยามเช้ายามแลง กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของซองสุวรรณแล้วก็ของมาดามคำนวณกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นตัวเลขแนวทางของซองสุวรรณเนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนาของซองสุวรรณเมื่อวันที่สามที่ผ่านมานะคะ วันที่สาม ของซองสุวรรณก็เข้าไปที่ วิ่งรูดนะคะ วิ่งห้า ไปบ่ฮอดห้าหกเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางเพิ่นตัวเน้นตัวเจาะหลุดไปเนาะค่ะไม่ผ่านแต่ว่า ตัววิ่งตัวรูดสองตัวมาตัวเนาะค่ะ ก็ถือว่าให้กำลังใจกันเนาะถือว่าผ่านจากน้อยเนาะค่ะ <laughs> ถือว่าผ่านเลขเบิ้ลเพิ่นให้มาห้าห้าเนาะโอ้มันออกเลขเก่าเนาะค่ะเพราะว่า งวดที่แล้ว ออกหกห้า งวดนี้ออกห้าหกกลับกันค่ะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาของซองสุวรรณไปต่อเนาะค่ะ เราไม่รอช้าสำหรับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของซองสุวรรณไปต่อแนวทางใหม่กัน ต่อ อาจจะเสียงดังแน่เด้อเพราะว่า อยู่ใกล้หนทางรถอ้อยกำลังแล่น ค่ะนี่ก็จะเป็นแนวทางใหม่ของซองสุวรรณนะคะสำหรับ ลาวพัฒนางวดประจำวันจันทร์เนาะจันทร์ที่หก วันนี้ก็วันที่ห้าเมิดมือนะคะสำหรับลาวพัฒนาวิ่งรูดเพิ่นให้มาสี่กับหก สองตัวหกหาง เพิ่นให้มาสี่ศูนย์หกศูนย์ สี่หนึ่งหกหนึ่ง สี่สองแล้วก็หกสองค่ะเน้นเจาะที่สี่ศูนย์หกศูนย์สี่สองแล้วก็หกสองนะคะ เลขเบิ้ลเพิ่นก็จะมีสี่สี่กับหกหก สองตัวสี่เอ้ยสามตัวสี่หางเนาะค่ะสำ สำหรับ สามตัวของเพิ่นให้มาสี่หกศูนย์สี่หกหนึ่งสี่หกสอง แล้วก็สี่สี่หกค่ะ เน้นเจาะสองหางเหมือนเดิมสำหรับสามตัวมีสี่สี่หกศูนย์สี่หกสองค่ะอ่าแคปหน้าจอเด้อ เอฟ ซี แฟนคลับของซองสุวรรณ ไปต่อตามต่อของเพิ่นเนาะค่ะ เพื่อหมานเพื่อเฮงเพื่อป้างดวงเพื่อเข้ากันกับเพิ่นแนวทางของเพิ่นเนาะสำหรับ ตัวเน้นตัวเจาะลองดูเอาไว้เป็นแนวทาง เหมือนเดิมคือเก่าค่ะสำหรับซองสุวรรณแล้วก็กราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางกับของซองสุวรรณเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับของเพิ่นที่เข้ามาติดตามที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามาอันนี้กันก็กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะไปต่อของมาดามคำนวณกันเลยค่ะว่า ตัวเลขแนวทางเพิ่น สิมานสิเฮงสิปังต่องวดต่อ ขอให้มันมาเฮงๆแล้วกันเนาะ ตลอดปีทั้งปี แนวทาง นี่ก็จะเป็นของมาดามคำนวณค่ะ ของมาดามคำนวณหลุดไปเนาะ มาดามคำนวณหลุดไปสำหรับ ตัวเลขแนวทางของมาดามคำนวณ มันออกเลขตัวเก่านะคะต้อง กะสิง่ายผู้ใดขับตามตัวเก่าก็คงสิ เฮงสิหมาน อันนี้เป็นงวดเก่านะคะงวดเก่า <coughs> งวดเก่าของมาดาม อันนี้ของมาดามคำนวณสำหรับลาวพัฒนา งวดประจำวันจันทร์เหมือนกันค่ะเพิ่นให้ตัวเลขแนวทางมาลาวพัฒนาวิ่งรูดมีแปดกับศูนย์ สองตัวสี่หาง แปดสี่แปดห้าศูนย์สี่ ศูนย์ห้า เน้นเจาะ ทั้งสี่ ตัวเลยค่ะ เลขเบิ้ลก็จะมี แปดแปดกับศูนย์ศูนย์ สามตัวสามหางมีแปดศูนย์สี่แปดศูนย์ห้าแปดแปดศูนย์ค่ะเน้นเจาะที่หนึ่งหนึ่งหางนี้เนาะค่ะ อย่าลืมอ่านไปเนาะ เอฟ ซี ก็คงจะเห็นอยู่ว่ามีแปดสี่สำหรับสองตัวเนาะแปดสี่แปดห้าศูนย์สี่แล้วก็ศูนย์ห้าเนาะค่ะตัวเน้นตัวเจาะทั้งสี่หางเลยแล้วก็ให้มาหน่อยหางความสำหรับของมาดามคำนวณ ลาวพัฒนาไปต่อวันจันทร์ ขอให้ เอฟ ซี ปังๆมันๆเฮงๆกับตัวเลขแนวทางไม่ว่าจะเป็นของซองสุวรรณแล้วก็ของมาดามคำนวณเนาะค่ะ ของมาดามคำนวณ อันนี้ของซองสุวรรณนะคะแคปหน้าจอเอาเลยสำหรับแนวทางใหม่วันที่หก วันที่หก เอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับตัวเลขแนวทางจากมาดามคำนวณแล้วก็ของซองสุวรรณเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเหมือนเดิมคือเก่าแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับขาดบ่ได้เลยก็คือ เอฟ ซี เนาะค่ะ ถ้าไม่มี เอฟ ซี แล้วก็ถ้าบ่มีแนวทางก็คงจะบ่มีช่องล็อกกิ๊กในมือนี้แล้วก็ตอนนี้เนาะค่ะต้องกราบขอบพระคุณหลายๆทั้งสองฝั่งสองฝ่ายเนาะ กราบขอบคุณขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามถ้ามาคลิปนี้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องล็อกกิ๊ก เบิ่งแนวทางผ่านทาง YouTube ของล็อกกิ๊กนำเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้ ขอให้เป็นวันหยุดของผู้ใดหลายๆคนพักผ่อนให้อย่างเต็มที่ ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงหมานเฮงสู่ต่อวันจันทร์นะคะหมานหมานเฮงเฮงปังปัง ไปกับแนวทางนะคะ เมื่อนี้ก็สิลงหลายคลิปอยู่เนาะ หลายคลิปอยู่ ก็บ่บ่เกิน สามสี่ คลิปดอกเพราะว่ามีบ่หลายคน แล้วกิ๊กก็เว้า อันนี้ไปละ ถ้าถ้าเบิ่งของตัวเลขแนวทาง ของชอชัยชาญเนาะเพิ่นยังบ่ทันได้ให้มาเที่ยเดี๋ยวรอก่อนใครที่รอของชอชัยชาญก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนคลับมันหมานเฮงๆปังๆกับคลิปนี้แล้วกันเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ